สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ ดี ไอ จี นะฮะกับเกม บลาบลานะครับผม ก็เป็นเกมแนวหลอนเกมหนึ่งเลยนะฮะ เกมนี้ ออกแนวคล้ายๆ Half-Life ครับ แนวเล่นก็คล้ายๆกับเอ่ออะไรเนี่ย แนวเล่นก็คล้ายๆกับ Amnesia นะครับผม ก็นะฮะ เราก็จะมาดูอะไรตัวเกมมันเลยแล้วกันนะครับ ระบบนะครับผม เราเล่น Easy ไม่ได้ครับ เราต้องเล่น Normal ครับ My Stop อะไรสักอย่างนะครับ ผมผมจะไม่อ่านนะ เนื่องจากอ่านไม่ออกนะครับ นะฮะผมก็จะ
From my past, Mister Open,
พูดพูดไปนะครับ for the bad เป็น
I'm not going to make the same mistake as my father.
แบะแบะแบะนะครับ ก็แปลแบบ มั่วๆนะครับผมมีอยู่วันหนึ่ง
Howard vanished from my mother's before I was even.
เนี่ยเขาได้รับเอกสารอะไรบางอย่างนะ
So when he sent me the letter a few days after Mum's funeral, it was the first I'd ever heard of it.
ครับผม ผมก็ ยังไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องเนี่ยตอนนี้มันเล่นสดกันเลย
But he was dead.
โอเคก็อ่านเนื้อเรื่องไปกับผมเลยแล้ว กัน
Writing from beyond the grave must be a genetic habit of my bloodline.
อะไรนะ เอกสารวางอยู่ หน้าบ้าน
His letter contained a key, instructions, pleas for forgiveness. I figured the dead don't have much use for absolution, so I turned to his prophetic past in which he inexplicably expected to come any day.
โอ้โหแม่งภาพ
Clearly averse to explanations, my father preferred to leave directions to a bank on Mayfair I'd never even heard of.
โอ้ โห
In that bank was a safety deposit box in his name,
มัน ที่ไหนวะเนี่ย
myself as executor. Of course, I went, as he knew I would.
นะ โอ้
I discovered that despite the evidence, he'd been legally declared dead almost thirty years ago, and so the old book and collection of notes I found
เฮ้อ
in the eyes of the law had been mine all this time.
หลอก หลอกคนดูครับผม
My father's instructions were to burn the documents, raise no further questions. But that was his error. No doubt he used to escape the traps of curiosity and
เราจึง ออกตามหานะครับสมบัติที่ขาดหายไปนะครับผม
my humanity never did.
เพื่อตามหาวันพีซนะครับ ทุย
The university I taught at was world-renowned for two things,
นะ เกมนี้ครับก็คือว่า
physics and linguistics. I represented the first, and the man who stood for the second was stunned by his acquisition.
เราเ นี่ย จะไปตามหาคนที่หายไปนะ ครับในแผนที่หรือเปล่าอ่ะ
The book was indecipherable. The notes, however,
ก็ก็คงต้องไปดูนะ
showed a location somewhere in uninhabited northern Greenland.
ครับผม อย่างนี้
It took me almost a year
โหแม่งมีเครื่อง
to book the last flight I'd ever take.
บินด้วย
As I watched civilization disappear along with Heathrow, I realized my father had disappeared for a decade,
ตอนนี้เราอยู่เพิ่งเที่ยวบินนะเที่ยวบิน
day, and I considered determined
เจ็ดศูนย์สี่นะครับผม
what it was that I was leaving behind.
เจ็ดศูนย์สี่นั่นมันหนังไม่ใช่เห รอเที่ยวบินสยอง
To reason why, and within minutes I was pulling away on a chartered boat, beginning the twelve-hour journey that would lead me into my past.
โอเคครับ ตอนนี้จบแล้วครับผมฉากตอนแรก โอเคครับ loading ฮะ loading loading นิ่งๆเชียเฮ้ยทำไมเป็นสองจออย่างงี้วะ โอเค เมื่อกี้จอ fail อ่ะมันบอกให้อะไรสักอย่างครับผม ผมก็ไม่รู้ อะไรเงาเงาเงา <laughs> อะไรอะเงาอะไรวะ อ่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันคือเงาอะไร โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาหาของครับหาทางออกจากห้องนี้ อีนี่แม่งเกะกะจริง อะไรแล้วเนี่ย ไม่อ่าน ไม่อ่าน โอเคครับผมไม่เน้นอ่านนะผมเน้นผ่าน โอเคครับมาเปิดเกมครับมีอะไรให้บ้างครับ น้ำมันไฟฉาย ไฟฉายนี่เออเหมือนอลังเวกหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> อลังอลัน โอเคครับกดแท็บเพื่อใช้นะ กดแท็บเพื่อดูไอเทมนะ กด F เพื่อใช้ได้นะครับไม่ต้องจำเป็นต้องลากมาใส่นะครับผม เยสในตัวเรามีกุญแจอยู่ ไขกันเลยโอ้ได้แล้ว เจอแล้วเย่ ถ่านไฟฉาย แท่งไฟ สงสัยจะเป็นหลอดซีนอนครับ หยิบนี้มาก่อนโยน โยน โอเคครับออกไปข้างนอกกันเลยเอา ออกไปข้างนอกดิวะ กูเก็บมาหมดแล้ว ไอ้เงยกูก็ควายตั้งนานนี่ อะไรอ่ะ โอ้สรุปก็คือต้องหยิบโน้ตนะ จนกว่ากูจะหยิบได้ไอ้เงย โอเคครับเราก็ไป จุดต่อไปกันเลยทีเดียว ตะกี้นี้เราอยู่บนเรือนะครับผม นะแล้วตอนนี้เราได้ลงมาจากเรือแล้วครับโหจนกว่า จริงๆแม่งตะกี้ที่แม่งใช้เวลานานมากจนกว่าจะเจอโอ้ยแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวปัญหาคือกูมาได้ไงเนี่ย โอ้ยกูมาได้ไงวะ กดชิปค้างนะครับในการวิ่งเนี่ย ส่วนการจิบเปิดไฟฉาย ไฟฉายนั้น ก็ ให้กดอันนี้นะครับผมก็กด ตัว G กับตัว F นะฮะตัว F นี่จะเป็นหลอดซีนอนนะครับ ส่วนตัวตัว F นี่จะเป็นไฟฉายนะฮะ ตอนนี้คุณทุกคนยังสงสัยนะครับว่าผมหยิบมาไหมฮะ ซึ่งก็เคยเล่นไปหน่อยหนึ่งแล้วครับผมก็ต้องหยิบมาอย่างนี้ฮะ โอ้ยแม่งแหลกแหลกแหลก นะฮะเราต้องเลื่อนเมาส์นะครับ เฮ้ยทำไมเลื่อนไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ อ๋อมันต้องเลื่อนขึ้นเฮีย ไอ้ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยลงไปครับ โอ้แม่ง เสียว เกมนี้นะเราจะมาดูว่าว่ามันหลอนยังไงนะครับเกมนี้ ก็ ต้องไปดูนะครับผม นะอันนี้ เสียงเราตกบันไดนะครับ เสียงเราตกบันได เสียง เสียงพายกระซิบ พายกระซิบกระซิบอะไร อ๋อ จอเบอร์จอเบอร์ โอ้โห ลงมา ลงมาได้ไงอ่ะ นี่ไงล่ะมึง ขึ้นไปไม่ได้นะครับ โอ้ดีเนี่ย กดเลื่อนนะครับคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วก็กดเดินนะเราถึงจะเลื่อนของที่ใหญ่กว่าตัวเราได้นะครับผม คล้ายๆ เอ็น แอล ซี กันเลยทีเดียว อืม คนจะสงสัยนะว่าผมทำไมใช้หลอดซีนอนนะเพราะว่าหลอดซีนอนมันจะหมดช้ากว่า เย้ เอา ไปไม่ได้เย้ โอเคครับ ค้อนค้อน อ๋อไม่ได้ใช้ค้อนในการทำลายนะครับหรือว่าสามารถเป็นอาวุธได้นั่นเองนะ อะไรวะ เสียงซาวแม่งหลอนหลอน มีที่ส่องมันจะให้ดูอะไรด้วยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยเออ อ๋อ โอ๊ยฟาดหัวกูอีก โอ้ฟาดหัวกูอีก เฮ้ยเอ็งโอ้โหสุดยอดเมฆว่ะเอ้า ซะงั้น โอ้ ตรงนี้ครับ ไม่สามารถวางทับได้เฮีย อ้าวเราต้องเปลี่ยนอย่างนี้ อืม นี่มึง ดึงกดเมาส์คลิกซ้ายค้างนะครับแล้วก็คลิก แล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับเลื่อนเมาส์เข้านะครับ อืมเป็นไงล่ะ นะเก็บอาวุธก่อนครับ ไปด้านหน้าครับผม เอ้ย อืม เอ้ย เฮ้ยเหี้ยพ่องตายไอ้สัตว์ อะไรวะ หัวห่านอะไรวะน่ะ กินตัวอะไรวะ ไม่เงยตะกี้ทุก <laughs> ท่านผู้ชมเห็นกับผมเปล่าครับตะกี้ได้ยินเสียงนะฮะเหมือนมีตัวอะไรเคาะด้านล่างนะครับผม อะไร ล็อกอ๋อล็อกโห นี่เปล่าวะ เฮ้ยจริงๆด้วยเย้ ชิบหาย ไปแล้วครับตอนนี้โหย แค่ช่วงแรกก็พาไปโหหลอนแล้ว โหสุดยอดเกมนี้ดีจริงๆมันเริ่มเล่นใหม่กันเลย <coughs> นะ ไปดูที่ center โหอะไรวะเนี่ย ขอกลับได้ไหมครับเนี่ย เฮ้ย โห รู้สึกว่าในนี้จะมีหมาป่านะครับ หมาป่าหมาป่าหลังห้องเปล่าวะ เฮ้ยแผนที่ ที่ที่เราต้องไปตอนนี้นะผมว่าเราน่าจะไปออฟฟิศก่อนนะครับ ออฟฟิศมีอะไรออฟฟิศมีอะไร เอ๊ะหรือว่าไปนี้ก่อนดีเฮ้ย บรรยากาศซาวมันหลอนกันแล้วนี่นี่เนี่ยอ่านว่าเหี้ยอะไรวะ ไปเหี้ยนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยตอนนี้หลอนมากครับ รู้สึกว่ามีพลังงานแน่นอนครับแถวนี้ มันจะมาเป็นรูปแบบไหนนั่นนะเราต้องเชียร์เชียร์เชียร์ เราต้องไปดูนะครับ ต้องไปดูต้องไปดู ต้องไปดูเฮ้ย หลอนแล้วแม้แต่ก้อนหินกูยังตกใจ โอ้แม่งเสียงประตูไอ้สัส โอ้เสียงประตูนี่มันทำ ดูมันทำซาวดูมันทำซาว โอ้เกมนี้นะ ทำไม ไม่แน่จริงเล่นไม่ได้เนี่ย อุ้ย เสียงเป็นประตูแม่งก็เฮ้ย โอ้ ทำหลอนมาก ขนาดตอนเดินโอ้ไฟแช็กอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงเสียงหมา เสียงหมาที่ไหนร้องนะแฮ่ อะไรไฟแช็กบวกกับอะไร F F F V E รู้สึกน่าจะเป็นแก๊สนะ อ๋อสามารถฆ่าตัวอะไรวะนั่นน่ะ อะไรตัวเอ้า อะไรแมงมุมไม่ดี แมงมุมแย่อะไรเปล่า อะไรอ๋อเอาของเอาไว้ ลบหินออก เพื่อที่จะย้ายของหรือเปล่าถ้าเราไม่ผิดเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ระวังแก๊สทำให้เรามองเท่งเหรอ นั่นตัวอะไรวะแฮ่เนี่ยฮะ อ๋อ อินล็อก ดอยล็อก นี่ล่ะ โอ้แต่ละห้องนี่มึงบ้านนี้มึงบ้านชาวล็อกนี่หว่า อ๋อเฮ้ย อ๋อเปิดได้ครับ เอ๊ะ เน้นจังแมงมุมเนี่ย โอเคครับเราก็เลยเข้าไปข้างในอะไรเนี่ย เราไม่สนครับเราไปข้างในต่อครับ นะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินครับ เสียงประตูมันทำหลอนไปไหนเนี่ย เย่อะไรอ่ะ เฮ้ยยากับทาน นี่มันอะไรวะ เอ้ย เชี่ย อะไรอ่ะ อ๋อไอ้นี่มันสามารถลดความหลอนได้นะฮะ เอ้า จับได้ด้วยว่ะ เออหนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอ้นี่สินะที่คำใบ้มันบอกมา นี่เปิดได้แล้วความจริงมีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น เฮ้ย เชื่อได้ไงล่ะ ขึ้นไม่ได้ อืม โอ้โห เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรมันเห็บหมาเดินวะ เห็บหมาเหรอ อะไรเฮ้ยเหี้ยนั่นมันเห็บหมาเห็บหมาตัวโคตรใหญ่เลยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โหมีสามทางให้เลือกครับว่านายจะ เอทางที่เห็บหมาไปแล้วเราไม่ไปแน่นอนครับ เอ้ามาทางนี้มันก็เจออีก ทางขวาก่อนนะครับทางขวา เฮ้ย ตัวอะไรวะ ส่วนครับไปดูกระดาษเฮียอะไรวะ ไอ้เชี่ยไม่เงยอะไรอ่ะ กระดาษนะ แต่มัน เอาหมดละ เฮ้ยได้เก็บ อะไรอ่ะ เหมือนเหมือนลังไหมอะไรสักอย่าง ลังหมอยเอ้ยลังไหม เอ้ยอะไรวะนะ ไม่เดินไปแน่นอนครับ แน่นอนครับเราไม่เดินนะ แน่นอนแน่นอนเออหลายครั้งด้วยกันไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย อืมวันต่อเลย เด เอาทำไมนี่มีน้อยอย่างวะ อืม อะไรอ่ะ มันเปลือกไข่อะไรสักอย่าง เออโดนแก๊สห่านเอ้ย นี่โดนแก๊สตายวะ เกรียนกันเลยทีเดียวโอเคครับกลับมาเริ่มตรงนี้ครับทำสามแพร่งครับ ตอนนั้นเราไปทางนู้นนะทางตรงครับอันตรายครับโอเคครับได้ของอะไรข้างหน้า หน้าไปได้เหรอ เฮ้ยไม่มีอะไรนี่หว่า โอเคได้ของแล้วเย้ได้ขึ้นไปแล้วโอ้โห แล้วกูก็ไปทั้งไกลทั้งนานแม่ง เย้ เอานะผมว่าด้านหน้ามันต้องมีปริศนาให้เราแก้ไขแน่นอน งั้นเราก็ต้อง นี่ครับไปทางนี้เลยที่อุ้ยเชี่ย อะไรวะ ซากหมาเน่า <laughs> ซากหมาเน่าครับ นี่ต้องเดินมาทางนี้เก็บกระดาษ เพื่อความรวดเร็ว นี่เก็บ มันคือแท่งไฟอะไรสักอย่าง โอ้แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว โอ้ยแผ่นดินโอ้นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห สุดยอด ห้องนี้ทำมาได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ลองดู เยสสำเร็จด้วย เย่ เข้ามาได้แล้วครับตอนนี้ เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยครับเราต้อง ต้องทำการขังตัวเองเอาไว้ก่อนในนี้เผื่อมีตัวอะไรมาเบะหลังแล้วจบเลย เย่ แต่ด้านหลังไม่มีอะไร ไม่มีเว้ย ไม่เงยอะไรวะเนี่ย ล้อล้อ โหเป็นไม่ไม่ดีเนี่ยเป็นคนชอบล้อเฮ้ย เย่ เลื่อนลงเลื่อนลง โอเคครับตอนนี้เราได้ปิดวอลแก๊สแล้วนะครับ อืมสุดยอด แป๊บนึงฮะ ว่าสองอย่างนี้สามารถเอามาผสมกันได้ นั่นไงล่ะได้แล้วมันคือไฟแช็ก ไปลองครับ อ๋อมันใช้อย่างงี้ เยสไม่มีอันนี้ครับไม่มีแก๊สครับเราไม่ต้องเสี่ยง แต่ตรงนั้นเรายังไม่เก็บนี่หว่าแม่ง เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเฮ้ยตกใจ โอเคครับไปกันเลยครับปริศนานี้เล่นไม่ยากฮะ ปริศนาเล่นไม่ยากเลยเด้ ทางไหนกลับบ้านวะเหี้ยอ๋อ ในที่สุดก็อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะ เฮ้ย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  เฮ้ย เสียงอะไรครับทุกผู้ชมได้ยินกับผมหรือเปล่า โอเคครับ เฮ้ย